นำเทใส่จานครับ โอ้เห็ดเน้นๆเลยนะครับวันนี้ สีสันสวยงามมากๆ
บ้านเราสตอรี่
สวัสดีครับวันนี้แจ็คจะพามาทำผัดเห็ดรวมโดยใช้ซอสผัดตราอสรพอพูดถึงอสรทุกๆท่านอาจจะคิดว่าอสรมีเพียงน้ำส้มสายชูเพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่ตอนนี้อสรได้มีผลิตภัณฑ์ออกมาหลายตัวซึ่งทุกตัวอยู่ในกล่องนี้แล้วครับและทางอสรก็ได้มอบกล่องนี้ให้บ้านเราสตอรี่มาถึงห้ากล่องให้มาเล่นเกมแจกแฟนเพจเดี๋ยวรอฟังกติกาท้ายคลิปครับตอนนี้เรามาดูของในกล่องกันก่อนดีกว่าแจ็คจะแกะให้ดูนะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดแปดอย่างนะครับประกอบไปด้วยน้ำจิ้มไก่ ซอสผัด น้ำจิ้มสุกี้ น้ำส้มสายชู เดี๋ยวเรามาดูชั้นที่สองกันครับ ในส่วนของชั้นที่สองก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มบ๊วย น้ำจิ้มซีฟู้ดและสุดท้ายน้ำปลาร้าปรุงรส ทั้งแปดอย่างนี้สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือใครจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็เข้าไปสั่งซื้อกันได้ในแอป Shopee เพียงพิมพ์คำว่าอสรก็จะเจอเลยครับตอนนี้เราไปเริ่มทำผัดเห็ดรวมกันเลยครับพระเอกของแจ็คในวันนี้ก็คือซอสผัดสามารถทำได้ทั้งผัดและหมักขั้นตอนแรกแจ็คจะเริ่มจากการหมักหมูกันก่อนครับวันนี้แจ็คใช้เป็นหมูสันคอสองร้อยกรัมล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้วหมักด้วยซอสผัดอสรหนึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยครับหนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนทำอาหารทุกครั้งก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยครับพอเข้ากันดีแล้วหมักทิ้งไว้เป็นเวลาสิบห้านาทีช่วงเวลานี้เราก็จะมาหั่นเห็ดกันครับอันนี้ก็จะเป็นเห็ดแชมปิยองแจ็คใช้สองร้อยกรัมครับนำมาหั่นครึ่งครับ ใส่ในกระมังไว้ ต่อไปก็จะเป็นเห็ดหลินขาวใช้หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม นำมาหั่นรากออกเอาส่วนรากออกไปเลยนะครับใช้แต่ช่วงนี้ครับหั่นเสร็จแล้วก็นำมาเทรวมกันเลยครับ ต่อไปเห็ดหูหนูสองร้อยกรัม หั่นได้เลยครับ ชิ้นประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก นำเทรวมกัน แล้วนำไปล้างน้ำให้สะอาดครับ พอเราล้างเห็ดเสร็จแล้วหมูก็หมักครบสิบห้านาทีแล้วแจ็คจะเริ่มผัดเลยนะครับให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟกลางใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ พอน้ำมันร้อนแล้วให้เรานำหมูที่เราหมักไว้ลงไปผัด พอหมูของเราสุกได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เราใส่เห็ดลงไปได้เลยครับ ตามด้วยน้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัม แล้วปรุงรสด้วยซอสผัดตราอสรหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง แล้วเราก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าเห็ดจะสุก ผ่านไปห้านาทีเห็ดของเราสุกแล้วให้เราใส่ต้นหอมหั่นท่อนลงไปสี่ต้นครับ แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันพอเข้ากันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปิดแก๊สได้เลย นำเทใส่จานครับ โอ้เห็ดเน้นๆเลยนะครับวันนี้ สีสันสวยงามมากๆ เริ่มอุ่นๆแล้วมาชิมกันได้เลยครับ อืม อร่อยมากๆครับไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยจริงๆเนื้อหมูที่นำไปหมักก็นุ่มมากๆครับตอนนี้ก็มาถึงกติกาท้ายคลิปแล้วนะครับคำถามก็มีอยู่ว่าถ้าท่านผู้ชมได้ box set กล่องนี้ไปแล้วเนี่ยจะนำไปทำเมนูอะไรแจ็คจะเลือกเมนูที่ถูกใจแจ็คที่สุดมาห้าอันดับห้าอันดับนี้จะได้รับ box set ไปคนละหนึ่งกล่องระยะเวลาร่วมสนุกก็เริ่มตั้งแต่วันนี้ต่อไปอีกห้าวันนะครับตอบกันเข้ามาเยอะๆครับวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ